ในหนังสือที่ชื่อว่า Competency Based Recruitment and Selection คนเขียนคือโรเบิร์ต วูดกับทิมเพนนะฮะ ตีพิมพ์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ละ เขากล่าวไว้ในเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ ของการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรม และการสัมภาษณ์เชิงสมรรถนะที่เรียกว่า Competency Based Interview เนี่ย เขาบอกว่าการจดบันทึกหรือว่า taking note นะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากในการสัมภาษณ์นะครับ โดยเฉพาะการสัมภาษณ์สองรูปแบบที่ว่านี่แหละ คือการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมกับการสัมภาษณ์เชิงสมรรถนะนี่แหละนะครับ เป็นเพราะว่าผู้สัมภาษณ์เนี่ยจะเอาแต่พึ่งพาความจำของตัวเองในเรื่องราวทั้งหมดที่ทำการสัมภาษณ์เป็นหลักก็คงจะยากนะครับ แม้บางท่านจะคิดว่าความทรงจำของตัวเองจะดีเป็นเลิศก็ตามแต่ แต่ก็ควรทำความเข้าใจสักนิดนึงว่าสมองคนเรานั้นเนี่ยมีธรรมชาติที่จะลืมมากกว่าที่จะจำนะครับ เราจึงมักจะจำได้เฉพาะเรื่องที่มีผลกระทบต่ออารมณ์ความรู้สึกของเราอย่างแรง ยกตัวอย่างเช่น เราจำเรื่องความรักที่ดีงามกับชีวิตของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะหลงลืมเรื่องราวจิปาถะมากมาย ที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่มันกระทบกระเทือนกับอารมณ์ความรู้สึกของเรา นี่คือธรรมชาติของสมองของมนุษย์นะครับ คราวนี้การจดบันทึกย่อระหว่างการสัมภาษณ์งานเนี่ย มันก็จึงเป็นอะไรที่เราควรจะต้องพูดคุยกันสักนิดนึงครับ เพราะนอกเหนือจากมันจะช่วยเตือนความจำเราแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ยังเป็นข้อมูลสำหรับช่วยให้เราทบทวนในบางประเด็นคำตอบที่อาจจะพบว่าผู้สมัครงานยังตอบไม่กระจ่าง หรือช่วยให้เรามองเห็นพฤติกรรมการแสดงออกของผู้สมัครงานในระหว่างที่เราสัมภาษณ์ ซึ่งเราจดบันทึกไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และแน่นอนครับ เราก็คงจะต้องจดบันทึกสิ่งที่เป็นภาษากายของผู้สมัครงานที่แสดงออกมาสักนิดนึงนะครับ การจดบันทึกจึงเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากนะครับ เช่นที่ว่าไปนี่แหละนะครับ ฝรั่งเขามีข้อคิดเปรียบเทียบไว้ ซึ่งเชื่อว่าหลายท่านคงจะเคยได้ยินนะครับ เขาบอกว่าดินสอด้ามสั้นที่เอาไว้จดบันทึกเนี่ยก็ยังพึ่งพาได้ดีกว่าความทรงจำของเรานะครับ ก็เห็นจะเป็นจริงอย่างนั้นนะฮะ และเมื่อเราจดบันทึกข้อมูลสัมภาษณ์คราวใดเนี่ย อยากมีอยากแนะนำนะครับ ให้ท่านได้คิดใคร่ครวญแล้วก็ลองดำเนินการในเรื่องต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ เรื่องแรกคืออยากแนะนำให้บอกกับผู้สมัครงานครับ เราควรบอกกับผู้สมัครงานเขาสักนิดนึงครับว่าเราจะทำการจดบันทึกสัมภาษณ์คำตอบที่เขาตอบมา เพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งของการทบทวนหรือเป็นส่วนหนึ่งของการประกอบการพิจารณาผลจากการสัมภาษณ์เขานี่แหละ แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องบอกทุกเรื่องทุกราวที่เราจะจดให้ผู้สมัครงานเขาทราบนะครับ แต่หากบอกแล้วผู้สมัครงานเขาไม่สะดวกใจที่จะให้เราจดบันทึกนะฮะ ก็อย่าไปฝืนนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันทำให้เสียมารยาทนะ แต่ท่านควรอาจจะพิจารณาในทางใดทางหนึ่ง ว่าผู้สมัครงานรายเนี้ยเขามีเจตนาจะร่วมงานกับเราหรือเปล่า เพราะโดยธรรมดาแล้วเนี่ยผู้สมัครงานเขาก็จะไม่ห่วงห้ามอะไรหรอกครับ เพราะว่าคำตอบสัมภาษณ์เนี่ยมันไม่ใช่ข้อมูลลับอะไรกันมากมาย แล้วก็เราเราก็จะคงจะไม่เอาคำพูดของเขาไปเผยแพร่ในทางที่ มันไม่ดีอยู่แล้วนะฮะ เพราะมันเป็นคำตอบที่เกี่ยวกับงานที่เราจะสัมภาษณ์เขาเพื่อให้เขามาร่วมงาน ซึ่งแบบเนี้ยมันเป็นลักษณะการสัมภาษณ์ขององค์กรแบบไทยๆนะครับ ที่มักพบว่าเราก็ไม่ค่อยบอกกับผู้สมัครงาน หรือจะขออนุญาตกับผู้สมัครงานสักเท่าไหร่ครับ แต่ว่าบอกกัน ถามกันสักนิดนึงก็เป็นเรื่องที่ไม่เสียหายอะไรนะครับ ถัดมาครับคือจดบันทึก ตามสมควรนะฮะ ระมัดระวังอย่าให้ เรากังวลกับการจดบันทึกมากซะจนเราลืมประเด็นสำคัญของการถามและการตอบผู้สมัครงานน่ะ บางทีเราก็แบบตั้งหน้าตั้งตาจดมากเลย เราไม่ได้แบบสนใจสังเกตภาษากาย สังเกตอากัปกิริยาของผู้สมัครงานเลย ผู้สมัครงานกลายเป็นเครียดเพราะเราหมดแต่นั่งจดคำตอบของเขานะครับ ผมคิดว่าเราเตือนความจำเราไว้สักนิดนึงก็แล้วกันนะครับว่าเราจดบันทึกคำตอบของผู้สมัครงานเอาไว้เพื่อกันเราลืม ดังนั้นมันคงต้องจดในบางประเด็นเท่านั้นแหละครับ ไม่ใช่จดทุกเรื่องราวที่เป็นคำตอบของผู้สมัครงานแต่อย่างใดนะครับ นอกจากนี้เวลาจดบันทึกเนี่ยพยายามอย่าเอาความรู้สึกของตัวเองไปใส่ ในข้อความที่เราบันทึกจนกลายเป็นประเด็นดราม่าไปนะครับ เช่น ไม่ควรบันทึกนะครับว่าผู้สมัครงานคนนี้จีบปากจีบคอพูดเหมือนคนดัดจริตอะไรประมาณนี้นะครับ มัน ถึงแม้ข้อความเนี้ยผู้สมัครงานอาจจะไม่เห็นเพราะว่าเขาจะไม่ขอดูคำ ที่จดที่เราจดบันทึกสัมภาษณ์นะครับ แต่ว่า ถ้ามันมีคนอื่น มาเห็นสิ่งที่เราบันทึกไว้เนี่ยมัน มันก็จะไม่ค่อยดีอ่ะมันเหมือนเราเสียมารยาทยังไงอ่ะนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ควรจะต้องระมัดระวังให้มากเลยนะครับ ถัดมาครับขอเป็นเรื่องสุดท้ายกันแล้วกันนะครับ เวลาที่บันทึกเนี่ยขอให้ใช้ข้อความ ที่บันทึกนั้นน่ะเอามาประกอบการพิจารณาครับ คือเวลาเราจดไว้เนี่ยเรามีเจตนาของการเตือนความจำถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็เอามันมา เพื่อประกอบการพิจารณา เพื่อประกอบการเปรียบเทียบผู้สมัครงานหลายๆคนเนี่ยแหละครับ มันก็จะไม่เสียของที่เราจดบันทึกเนาะ สรุปกันง่ายๆ คือ เวลาที่เราสัมภาษณ์ผู้สมัครงานโดยเฉพาะการใช้เทคนิคสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างเนี่ยนะครับ อย่าลืมเรื่องการจดบันทึกข้อมูลผู้สมัครงาน และย้ำกันสักนิดนึงครับ ก็ไม่อยากให้ท่านตั้งหน้าตั้งตาจดบันทึกซะจนเหมือนกับนั่งฟังเลคเชอร์ของอาจารย์ ไม่สบสายตาหรือไม่สังเกตอากัปกิริยาผู้สมัครงานแล้วซะเลย เรียกว่าบันทึกแต่พองามก็แล้วกันนะครับ บันทึกเอาเฉพาะจุดใดที่มันรู้สึกสะดุดหูสะดุดใจกับคำพูดของผู้สมัครงาน แล้วเอามาประกอบการพิจารณาครับ เชื่อว่าจะได้ประโยชน์อย่างมากจากการบันทึกคำตอบของผู้สมัครงานแน่นอนครับ เรื่องแบบนี้ท้าให้ลองครับ